สวัสดีครับยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Explain with addul นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็น อี พี สองของเราแล้ว เราจะมาเล่าเรื่องของการประท้วงในโปแลนด์ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะไม่เล่าแล้วนะ แต่ว่ารู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์สั่งให้ทำใหม่คลิปแล้วขี้เกียจตัดเอ้ยไม่ใช่ขี้เกียจหาข้อมูลเพิ่มก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่องแบบที่รู้ในหัวแล้ว ซึ่งไอ้ประท้วงครั้งเนี้ยตอนแรกมันก็เหมือนแค่ประท้วงทำแทนธรรมดาใช่ไหมแต่ต่อมามันเกิดการแบบว่ามันกลายเป็น mass protest อะมันเป็นการแสต่อต้านเพื่อต่อต้านรัฐบาลที่รู้สึกเขาว่าที่คนโปแลนด์เขารู้สึกว่าเป็นภัยต่อประชาธิปไตย โอเค ซึ่งก็จะมาเริ่มกันอย่างแรกก็คือ ตอนแรกอะในโปแลนด์อะมันจะเป็นประเทศที่อยู่ในภายใต้ Iron Curtain อยู่ฝั่ง Iron Curtain ใช่ปะซึ่งก็คืออยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียต ซึ่งต่อมาก็ได้มีเกิดกระแสที่เขาได้ร้องให้สหภาพโซเวียตออกไป ซึ่งการเรียกร้องให้ออกไปครั้งนี้ให้โปแลนด์ได้พรรคฝ่ายซ้ายเข้ามาบริหารปกครองประเทศ ซึ่งการซึ่งโปแลนด์ก็ได้บริหารปกครองประเทศที่อยู่ภายใต้นอกอำนาจการจับกุมของสหภาพโซเวียตใช่ป่ะซึ่งต่อมาเขาก็ได้นำประเทศเข้ากับยุโรป ซึ่งไอ้หลักการประท้วงเออจะดังประเทศเข้ายุโรปเนี่ยแล้วมี สาม อย่างที่เคยพูดไว้ในคลิป อี ยู ก็คือมี Free Trade Market มีเคารพต่อสิทธิมนุษยชน แล้วก็ Rule of Law ซึ่งโปแลนด์ตอนนั้นก็มีทั้งสามอย่าง ซึ่งการที่โปแลนด์เข้าไปในสหภาพเออสหภาพยุโรปเนี่ยก็ทำให้แบบว่าพรรคฝ่ายซ้ายอ่ะได้รับความนิยมมากเพราะว่าได้รับผลประโยชน์จาก อี ยู มากได้รับเกิดการขนส่งได้เกิดการขนส่ง ได้เกิดการแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจได้มีเงินช่วยเหลือ ซึ่งไอ้พรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายซ้ายของโปแลนด์เนี่ยชื่อพรรค นี่ พี ไอ เอส ซึ่งไอ้ พี โอ เอส พี โอ เอส ขอโทษซึ่งพรรค พี โอ เอส เนี่ยก็ได้ก็ได้รับความคะแนนนิยมสูงมากเขาเรียกว่าอยู่ในการเลือกตั้งของโปแลนด์มาอย่างยาวนานมากแทบไม่เคยแพ้การเลือกตั้งเลย ซึ่งกระแสตอนนั้นก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆครับจนกระทั่งในเอ่อปี เอ่อไม่ชัวร์น่าจะปีสองพันสิบเจ็ดได้เกิดการเลือกตั้ง ซึ่งทุกคนก็ช็อกมากช็อกทั้งโลกเลย เพราะว่าพรรคฝ่ายขวาชนะ ชื่อว่าพรรค พี ไอ เอส ซึ่งพรรคฝ่ายขวาเนี่ยเขาก็ได้มีกระแสเกิดวาทกรรมขึ้นว่าเราอะออกจากการเป็นอาณานิคมของสหภาพโซเวียตมาเป็นอาณานิคมของสหภาพยุโรปแทน เพราะว่าพรรคฝ่ายซ้ายตอนนั้นอะมีกระแสคือพรรคฝ่ายขวาได้คะแนนเท่าเดิมเลยนะ แต่ว่าพรรคฝ่ายซ้ายได้คะแนนลดลงนิยมลดลงมาก เพราะว่าได้ดำเนินการได้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กระแสเกิดวิกฤตค่าเงินของกรีซซึ่งทำให้อีเอ่อโปแลนด์นะครับก็ได้ส่งเงินสนับสนุนไปด้วย ซึ่งก็เขารู้สึกว่าเฮ้ยเธอเอาภาษีฉันไปทำไมเหมือนในตอนเยอรมนีที่เคยเล่าไปในตอน อี ยู แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกคนโปแลนด์นะครับรู้สึกว่าได้รับอิทธิพลจากวิกฤตผู้อพยพจากเหตุการณ์อาหรับสปริงและก็สงครามกลางเมืองในซีเรียนะครับก็เลยทำให้คะแนนนิยมของพรรคฝ่ายซ้ายตกลงมาก ซึ่งโหหน้าผมมันมากเลยเนี่ย โทษที ซึ่งไอการเอ่อคะแนนนิยมของโปแลนด์ที่ตกลงมามากเอ่อของพรรคฝ่ายซ้ายโปแลนด์เนี่ยของพรรค พี โอ เอส ที่ตกลงมามากเนี่ยก็ทำให้พรรคฝ่ายขวาสามารถเข้ามากุมอำนาจได้ครับ ซึ่งการเข้ามากุมอำนาจของพรรคฝ่ายขวาเนี่ยนโยบายของขวาจัดมากนะจากสมัยก่อนถ้านโยบายพรรคฝ่ายซ้ายก็ตามแบบเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันก็สังคมนิยมหน่อยๆแบบว่าให้เงินช่วยเหลืออุ้มรัฐวิสาหกิจที่ไม่ได้กำไรแต่ทำให้คนประชาชนได้ประโยชน์แท้จริง ซึ่งพรรคฝ่ายขวาเนี่ยเขาจะมีแบบว่าตัดตัดงบประมาณการช่วยเหลือลดภาษีลดสวัสดิการ ธุรกิจเออเออรัฐวิสาหกิจไหนไม่รอดก็ privatization เอ้ย ภาษาไทยคือแปรรูปเป็นบริษัทเอกชนธรรมดาที่อันไหนมีหนี้เยอะก็แปรทิ้งไปประมาณนี้ ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสเรียกร้องนะครับ เพราะว่าเฮ้ยสวัสดิการที่ฉันเคยได้ทำไมคุณถึงแบบว่ามันลดไปประมาณนี้เศรษฐกิจเรามันก็ไม่ดีขึ้นขนาดนั้น นี่ก็นี่แค่เรื่องกระแสเริ่มต้นนะ แต่มามาเริ่มแต่กระแสมาเริ่มเออคุกรุ่นจริงในวันชาตินิยมโปแลนด์ซึ่งไอ้วันชาตินิยมโปแลนด์เนี่ยไม่ใช่วันชาตินิยมวันชาติวันชาติโปแลนด์เนี่ยเป็นวันที่เขาสามารถประกาศอิสรภาพจากสหภาพโซเวียตได้ ซึ่งวันนั้นนะครับก็ได้มีกลุ่ม right wing สุดๆเลยแบบแล้วก็พูดแบบว่าเออแล้วก็มีพวก white supremacy ออกมาประท้วงแบบว่าเรียกร้องให้โปแลนด์อะเพิ่มความเป็นชาตินิยมมากกว่านี้และลดการติดต่อกับสหภาพยุโรปให้มากกว่านี้กลุ่มนี้ ซึ่งเขาก็ทั่วโลกก็ช็อกกระแสเลยว่าเฮ้ยประเทศที่เคยเป็นฝ่ายซ้ายสุดๆของโลกพรรคฝ่ายซ้ายครองอำนาจนานถึงกว่าเกือบห้าสิบปีเนี่ยทำไมอยู่ดีถึงเป็นอย่างนี้ได้ ซึ่งไอ้การที่อย่างเงี้ยก็เป็นการส่งสัญญาณแล้วว่าขั้วอำนาจในโปแลนด์เริ่มเปลี่ยนแล้ว ซึ่งต่อมาก็ได้เริ่มมีการออกมาประท้วง ซึ่งรัฐบาลอ่ะต่อมาก็ได้ใช้อำนาจของตัวเองในการแทรกแซงศาลสูงคือระบบศาลของโปแลนด์มันงงมาก คือไม่น่าอธิบายจบในคลิปเดียว แต่เจ้าแรกก็คือมีศาลสูงกับศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐบาลก็ได้ใช้อำนาจของตัวเองในการส่งบุคคลเข้าไปเอ่อส่งบุคคลสรรหาบุคคลเข้าไปในศาลรัฐธรรมนูญให้มีความเอนเอียงทางอนุรักษ์นิยมมากขึ้น ก็เริ่มมีการออกมาประท้วงครับ ซึ่งในการออกมาประท้วงครั้งนี้เออ ซึ่งการออกมาประท้วงเนี่ยเป็นการประท้วงด้วยสงบของผู้ชุมนุมฝ่ายซ้ายในกลุ่มนี้ แต่ว่าโดนปราบปรามหนักมาก โดนปราบปรามแบบว่าโดนปราบปรามแบบว่ามีการใช้กำลังในการปราบปรามความรุนแรง ซึ่งทั้งที่ทั้งสองกลุ่มทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาเขาประท้วงเหมือนกันเลยนะ แต่รัฐบาลอ่ะเหมือนพยายามปกป้องฝ่ายขวาที่เป็นฐานเสียงของตัวเอง ไม่ไม่สามารถใช้กฎหมายไม่ไม่ใช่ไม่สามารถสิไม่พยายามใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมทุกคนเข้าใจปะคือแบบลำเอียงมากเลยคือแบบว่าฝ่ายฝ่ายซ้ายเนี่ยกับผู้ประท้วงฝ่ายซ้ายเนี่ยปราบปรามอย่างหนักเลย แต่กับเอ่อผู้ประท้วงฝ่ายขวาเนี่ยโหไม่ทำอะไรเลย โอเค ซึ่งต่อมาก็ กระแสกระแสต่อต่อต้านก็ยังแรงเรื่อยๆแรงเรื่อยๆ แต่ว่ามันมาแสมันบูมขึ้นจริงตอนกฎหมายทำแท้ง ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับเออคือต้องหาความฟังก่อนว่า ถ้าตามแนวคิดของคริสเนี่ยเขาห้ามแท้งเพราะรู้สึกว่าเป็นการทำลายชีวิต ซึ่งหลังจากที่รัฐบาลนะครับได้ใช้พลังในการได้ใช้อำนาจในการสรรหาศาลรัฐธรรมนูญนะครับแทรกแซงกระบวนการศาลแล้ว และแต่หน้าศาลรัฐธรรมนูญของตัวของตัวเองเนี่ยก็ได้ตีความให้กฎหมายทำแท้งนะครับถือว่าผิดกฎหมาย ซึ่งสมัยก่อนโปแลนด์เขาจะมีสามารถทำแท้งได้ ถ้าแบบว่าเกิดจากการข่มขืน เด็กที่เกิดมามีมีโอกาสพิการ หรือพ่อแม่ไม่มีเงินพอในการเลี้ยงดูนะครับ ซึ่งเพราะว่าไอ้อาจจะเป็นเด็กมีปัญหาอะไรก็ได้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้ตัดสินให้กฎหมายทำแท้งทั้งสามอย่างเนี้ยผิดไปเลยบอกว่าผิดรัฐธรรมนูญไม่ได้ ก็เลยเกิดกลายเป็นกระแสกระแส คือสิ่งที่ทำให้เนี่ยกลายเป็น mass protest อะมันมีสองเหตุผลครับ เหตุผลแรกก็คือหนึ่ง เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมศาลรัฐธรรมนูญถึงเลือกข้างทางการเมืองขนาดนี้ และรัฐบาลอ่ะพยายามแทรกแซงระบอบประชาธิปไตยแน่นอนเลยก็คือแบบว่า คือระบบการประชาธิปไตยของโปแลนด์เนี่ยคือระบบรัฐเอ่อระบบเนี่ยคือทุกเอ่อระบบแบ่งแยกแบ่งแยกและตรวจสอบ คือทุกฝ่ายต้องแบ่งแยกกันใช่ไหมแล้วก็ผลัดกันตรวจสอบซึ่งกันและกัน แต่รัฐบาลอ่ะพยายามแทรกเอ่อแทรกแซงอำนาจของตัวเองเข้าไปในระบบศาลซึ่งทำให้แบบว่ามีแนวโน้มจะเอนเอียงตัดสินเข้าข้างทางพวกตัวเองและเอากฎหมายวิเคราะห์รัฐธรรมนูญตามใจของฝ่ายรัฐบาลหรือซึ่งเป็นฝ่ายขวาอีกกระแสนึงก็คือแบบว่าเฮ้ยก็แบบตามกระแสเออเออตามกระแสเฟมินิสต์นะครับก็แบบว่าเฮ้ยก็แบบร่างกายของฉันสิทธิ์ของฉันทำไมเธอถึงแบบว่า ทำไมเธอถึงแบบว่ามาตัดสินว่าฉันไม่มีสิทธิ์ทำแท้งประมาณนี้มันก็เป็นร่างกายของฉันประมาณนี้ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสการประท้วงอย่างหนักมากนะในโปแลนด์เพราะว่ามันก็จะมีจากหลายสาเหตุด้วยก็คือสาเหตุแรกก็คือการเออการประท้วงแรกนะครับก็คือแบบว่าผู้ประท้วงครับอยากมีสิทธิ์ในกฎหมายทำแท้งเอ้ยอยากอยากอยากได้สิทธิ์ในการทำแท้งทั้งสามอย่างกลับขึ้นมาอันที่สองก็คือ รัฐบาลนะครับไม่สามารถเออไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมเพราะว่ากับตอนตอนที่ผู้ประท้วงฝ่ายขวาออกมาไม่ทำอะไรเลยไม่ สบายมากเอาง่ายๆก็เหมือนประเทศไทยที่พรรคไทยพรรคเออเออผู้ชุมนุมไทยไทยภักดีกับเสื้อเหลืองมินเนี่ยนออกมาไม่เคยโดนอะไรเลยแต่ว่าพอม็อบสามนิ้วออกมาอะไรออกมาธรรมศาสตร์และการชุมนุมออกมาม็อบเยาวชนปลดแอกโดนตลอดประมาณนั้น เห็นภาพใช่ไหมและที่สามก็คือ อันที่สามก็คือรัฐบาลเป็นภัยต่อประชาธิปไตยเพราะพยายามแทรกแซงกระบวนศาลยุติธรรม ขายประเทศประเทศประเทศเหมือนกันนะเนี่ยแถว Southeast Asia เนี่ยซึ่งไอการเขาภาษาไทยเขาเรียกว่าไงนะซึ่งไอการนี้ทำให้กลายทำให้เกิดมีผู้ประท้วงจำนวนมากซึ่งต่อมาครับรัฐบาลครับก็พยายามประนีประนอมด้วยการเขาเรียกว่าอะไรดี ด้วยการ ภาษาไทยคือด้วยการอ๋อด้วยการแก้กฎหมายเออแล้วแก้กฎหมายให้บอกว่าถ้าเด็กที่จะเกิดมามีความมีความพิกลพิการเนี่ยคุณสามารถทำแท้งได้แต่อีกสองอย่างยังไม่สามารถแก้นะพวกเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ยอมแล้วแบบคนมันก็เริ่มมาขึ้นเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าเนี่ยรัฐบาลเป็นภัยต่อประชาธิปไตยแล้วซึ่งมันก็แบบว่าเคยอ่านในแบรนด์ติมีมาเขาบอกว่ามันก็เป็นข้อคิดนะว่าถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยใช้อำนาจของตัวเองในทางที่ผิดมากเกินแทรกแซงระบบมากเกินอาจจะกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจให้ ให้คนกลับมารวมพลังกันเพื่อโค่นรัฐบาลก็ได้ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับก็ทำให้พรรคฝ่ายซ้ายในโปแลนด์เริ่มกลับมีความนิยมสูงอีกรอบและผู้คนเริ่มและพรรคคะแนนพรรคเอ่อคะแนนของพรรคฝ่ายขวาพรรคชาตินิยมเนี่ยเริ่มตกลงเรื่อยๆครับผม ก็ประมาณนี้แหละอุ้ยพูดยาวเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะพูดแป๊บเดียว ก็นั่นแหละเออถ้าชอบก็กดไลค์ subscribe ด้วยคลิปนี้จะพยายามตัดให้ดีกว่าคลิปที่แล้วถ้าจารย์ไพโรจน์ดูอยู่จารย์ผมทำสุดความสามารถแล้วนะ สวัสดีครับบาย